หัดเข้าแขนเสื้อมือใหม่ กล้องไม่ชัด มาเข้าแขนเสื้อกัน ตรงนี้เป็นเส้นหัวแขน เส้นกลางแขน เราจะทำสัญลักษณ์ไว้ก่อนเนาะ แขนหน้าและแขนหลัง เราทำสัญลักษณ์เอาไว้เลยว่าอันไหนส่วนไหนคือด้านหน้า ส่วนตัวก้อยนะคะ เวลาตัดผ้าจะกากบาทจะกลิ้ง กากบาทเอาไว้คือด้านหลัง ทำสัญลักษณ์ไว้ส่วนตัวของเราละค่ะ เราจำอยู่คนเดียวอะ ตัดปุ๊บ ตอนเรากลิ้งเราจะกลิ้งกากบาททำสัญลักษณ์ไว้เลยว่าคือ ตรงนี้คือชิ้นหลัง จะได้ไม่ต้องไปงมหาเวลาเราเข้า จริงๆแล้วแขนหน้าและแขนหลังเขาก็ไม่เท่ากันอยู่ เพราะว่าแขนหน้าเขาจะเว้ากว่า แต่เราจะได้ทำงานได้เร็วขึ้น คือแกะงานออกมาตรงรอยกลิ้งอะเวลาเย็บประกบอะไรเงี้ย คือตัวนี้คือด้านหลัง นะคะ ก่อนที่เราจะมาเย็บนะคะ มาเข้าให้เพื่อนๆ แขนเสื้อทุกตัวที่เราสร้างตั้งแต่แรกอะ แขนเขาจะเหลือ เขาจะเยอะกว่า ตัวของตัวเสื้อประมาณ3เซนหรือ4เซนค่ะ เราก็จะใช้วิธีเดินรูดหัวแขนหรืออีดหัวแขนภาษาช่างอะนะก็จะเรียกอย่างนั้นกัน ให้เดินเส้น3เส้นนะคะ เดินเส้นพอดีเย็บนะคะ ไม่ต้องห่างและก็ไม่ต้องถี่เกิน ใช้เย็บผ้าปกติค่ะ อยู่ที่3 ครึ่งอะไรอย่างเงี้ย จะเย็บห่างจากเส้นกลาง นี่คือเส้นกลางหัวแขน เย็บห่างออกมาประมาณสัก4-5 นิ้วประมาณนี้กะเลยนะ ก็ใช้กะเลย ตรงเนี้ย แขนหน้าแขนหลังแล้วก็กะไว้เลย อย่างนี้ค่ะ เราจะเดินทั้งหมด3เส้น เส้น ตรงเส้นที่เรากลิ้งเอาไว้เส้นหนึ่งถอยออกมาตรงนี้เส้นหนึ่งเถิบมาอย่างนี้เส้นหนึ่งเป็น3เส้นนะคะ มาเริ่มเลยจ้ะ เดี๋ยว เริ่มเย็บ เราไว้ดึงรูด หัวแขน เดี๋ยวค่อยไอตอนเย็บจริงๆเดี๋ยวค่อยดูนะคะ เดี๋ยวก็จะอันนี้แค่จะไว้เนาก่อน ค่อยเถิบกล้องเข้าใกล้ๆเนาะ เดินเส้นแรกก่อน เส้นแรกก่อน ทีนี้เราก็จะเดินซ้ายและขวา เท่ากับตีนผีหนึ่งนะ ห่างเอาใช้ตีนผีเป็นเกณฑ์เลย ใช้ตีนผีเป็นเกณฑ์ ข้างบนด้วย เราก็จะได้3เส้น แบบนี้ นะคะ เราเดิน3เส้นเลย ในส่วนของด้านนอกใช้เข็มหมุดนะคะปักตรงเส้นกลางเอาไว้อย่างเงี้ยกลางแขนเนาะ ค่ะ ทีนี้เราจะเดินรูด อีทหัวแขนนะคะดึงขึ้นมาทั้งหมด3เส้นพร้อมกันดึงเข้ามา ให้กระจุกตรงกลางแขนเลยนะเนี่ยดึงให้เสมอกันทุกเส้นเลยนี่ค่ะ ให้เขากระจุกไว้ตรงหัวแขนเลยนะคะนี่ค่ะทั้งสองข้าง ถ้าขาดึงแล้วก็เป็นด้านซ้าย นี่ค่ะพอเขาถึงตรงนี้ปุ๊บ ตึงแล้วเนาะ เราก็ค่อยๆคลายออกนะคะค่อยๆคลายเขาออกไป อย่างนี้นะคะ ค่อยๆคลายเขาออกไป ค่อยๆเกลี่ยอย่างนี้เลยค่ะ เกลี่ยเขาออกไป นะคะ นี่ค่ะเราคลายเขาออกไปอย่างเงี้ย ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นผ้าชีฟองนะจะดูนิ่มหน่อเนี่ยหน่อย พอเราคลายเขาออกไปเสร็จปุ๊บเราก็มาเข้าแขนเลยค่ะดูดีๆนะคะก่อนจะเข้าแขน แขนด้านหลังอยู่ตรงไหนที่เราทำสัญลักษณ์ไว้ตั้งแต่แรก แขนข้างหลังอยู่ตรงไหนเรามาใส่กับตัวเสื้อเราต้องเข้าให้ถูกข้างนะคะ แขนหลังก็ต้องอยู่ตรงตัวเสื้อตรงด้านหลังอันนี้ตัวนี้ก็เข้าไปแล้วนะแขนนึงก็เลยจะไม่ยุ่งยากมากแขนหลังอยู่ตรงนี้ชิ้นหลังก็ต้องอยู่ด้านหลังนะสอดเข้าไปเลยค่ะใช้วิธีนี้นะ นี่ตัวเสื้อ นะคะ แขนเสื้ออยู่นี่ใช้วิธี เข้าไปอย่างนี้เลยนะคะนี่ค่ะ เราใช้ปักเลยกลางแขนกลางไหล่เส้นกลางไหล่นะคะ ปักให้ตรงกับเส้นกลางแขนที่เรากลิ้งเอาไว้ที่เราทำสัญลักษณ์เอาไว้คือเราขีดไว้ตรงนี้นี่คือเส้นกลางแขนปักไว้เลย ยึดไว้ก่อนทีนี้ก็ใต้รักแร้ เราก็จะมาปักใต้รักแร้ ตรงแขนด้วยให้ตรงกัน พอตรงกันปุ๊บเราก็มาไล่เลยค่ะเราก็มาไล่จับดูว่า พอตรงปุ๊บเรามาไล่จับเลยนะ เนี่ยดูว่าเขาพอดีกันไหมเหลือกี่มากน้อยเราจะไล่ตรงไหน ตรงในส่วนของตรงนี้ วิธีการสร้างแขนแบบที่ก้อยสูตรที่ก้อยเคยลงไว้ที่คลิปนะคะคลิป สร้างแขนมาตรฐานนะ สูตรนี้ จะเข้าแขนง่าย จะเหลือประมาณ3เซนหรือ4เซนแล้วก็เดินเส้นรูดหายที่หัวแขนนะคะดึงรูดเข้าไปแล้วก็หาให้สุดแล้วก็เกลี่ยออกมามันจะพอดีเลยนะคะแล้วก็การเข้าแขนตรงจักแร้เราก็ปักให้เข้าตรงกันเส้นอกกับเส้นแขนเนี่ยเส้นเนี้ยตรงตะเข็บให้เข้าตรงกันเราก็จะมาเนื้อเนาเลยค่ะใช้เนาแขนนะ ปักให้ตรงแล้วมาเนาเลยค่ะ แต่จะติดฟองน้ำให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะว่าเราจะตัด ฟองน้ำการติดยังไง เริ่มเนาตั้งแต่ ตรงรักแร้เลยนะคะ นี่ค่ะตรง เนา ให้เนาฝั่งของตัวเสื้อนะส่วนตัวก้อยนะคะเวลาก้อยเข้าแขนเสื้อก็จะเนาทางด้านเนี่ยตัวเสื้อตัวนี้เป็นตัวเสื้อ แขนจะอยู่ตรงนี้เสื้อเขาซับในเนาะ เป็นผ้าชีฟองเนื้อบางเลยซับในให้เขาก็เลยจะดูแบบแปลกๆหน่อยทำไมข้างนอกลายๆทำไมข้างในเป็นพื้น เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยนะคะนี่ค่ะใช้เวลาวิธีเนา พลิกขึ้นพลิกลงแล้วเราก็จะดูเป็นช่วงว่าแขนเขาเหลือเป็นถุงเยอะไหม ดูลักษณะนี้แล้วไม่เหลือนะคะจะพอดีทีนี้เราก็ไล่เนาเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้ากลัวเขาไม่พอดีกันหรือว่ากลัวจะเหลือเป็นช่วงเยอะใช้เข็มหมุดปักเป็นอย่างเงี้ยช่วงกลางไว้หน่อยนึงก็ได้นะคะนี่ค่ะ เนี่ย เข็มหมุดปักเป็นช่วงกลางไว้หน่อยก็ได้นะ นี่ค่ะ แล้วก็เนาเลยไล่เนาไปเลยค่ะทีละจุด ให้ห่างอยู่ที่ครึ่งนิ้วก็พอนะคะ ความห่างของด้ายเนาที่เราเนาอ่ะอย่าให้ห่างเกิน เอาออกเนาเสร็จก็ดึงเข็มหมุดออกไปเลย นี่ค่ะ เราค่อยๆไล่ พลิกขึ้นมาดูแล้วก็พลิกลงอย่างนี้นะ ค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆไปไล่ดูนะคะคลิปที่ก้อยดูทำเอาไว้อะ วิธีสร้างแขน ไปดูที่ playlist ก็ได้นะคะรู้สึกว่าก็จะสร้าง playlist ไว้ด้วยวิธีสร้างแขนแบบต่างๆนะคะจะหาง่ายหน่อยนี่ค่ะถ้าสร้างสูตรนี้เวลาเข้าแขนจะง่ายแขนเสื้อใส่สบายนะคะแขนทั่วไปไม่ใช่แขนนางงามเนาะถ้าแขนนางงามจะเป็นวิธีหนึ่งแขนไทยแขนอะไรจะอีกแบบหนึ่งก็ใช้คลิปนะคะตรงนี้มันตึงไปก็คลิปนิดเดียวนะคะไม่คลิปเยอะ คลิปไม่เยอะนะคะนิดเดียวนี่ค่ะ มันตึงไปจะไม่คลิปเยอะค่ะเนาเสร็จค่อยคลิป ก็เข้าแขนวิธีนี้นะแต่ไม่รู้ว่าพี่ๆเพื่อนๆช่างท่านอื่นๆท่าน เข้ากันยังไงแต่ก็ใช้วิธีนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บการเย็บนะคะให้เย็บด้านของตัวเสื้อ แขนเสื้อเขาอยู่ข้างในนี้ใช่ไหมเราจะกลับมาเย็บอย่างนี้เนี่ยมันจะเย็บอย่างนี้ เดี๋ยวค่อยปรับกล้องก่อนจะให้เพื่อนๆดูให้ชัดๆนะ มองเห็นผมไม่ดู นี่ค่ะให้หันตัวเสื้อ จะเย็บด้านของตัวเสื้อนะคะ ตรงเวลาเราเข้าแขนนะไม่ต้องย้ำหรอกค่ะ นะไม่ต้องย้ำ เดี๋ยวค่อยเดินผ่านเอา ถ้าย้ำเดี๋ยวเขาเป็นกระจุก นี่ค่ะ ปรับได้สัก3นะคะความถี่ของ อันนี้เส้นได้ที่เรา เย็บเดินรูดตั้งแต่แรกอันนี้มันเป็นกระจุกเราก็ตัดออกนะ ตัดออกไปเลย อันไหนเห็นว่าไม่เรียบร้อยเรารีบตัดออกก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะค่อยๆดึงนะคะนี่ค่อยๆไล่เนี่ยค่ะเนี่ย ตรงกลางแขนถอดเข็มหมุดออกก่อน พอใกล้จะถึงตรงที่เราเริ่มนะคะ ตรงที่เราเริ่ม เราใช้เดินผ่านแบบไม่ต้องย้ำเดินผ่านให้เย็บทับเส้นเดิมที่เราเย็บก่อนหน้านี้ค่ะเดินผ่านแบบไม่ต้องย้ำอย่างนี้ค่ะโอเคแล้วทีนี้ พอถึงมุมที่เราขึ้นเริ่มตั้งแต่แรกอ่ะก็จะใช้เย็บแบบสองเส้นใช้ตีนผีเป็นเกณฑ์นะใช้ตีนผีเป็นเกณฑ์คือจะเถิบออกมาอีกเส้นหนึ่ง เส้นนี้เราเย็บเรียบร้อยแล้วนะ เราเย็บเข้าแขนเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะเถิบออกมาอีกตีนผีหนึ่งใช้ตีนผี เป็นเกณฑ์จะทำเป็นตะเข็บนะคะเย็บเส้นที่สองเป็นตะเข็บนะคะ เดี๋ยวก็จะให้เพื่อนดูใช้ตีนผีเป็นเกณฑ์เลยค่ะ ครั้งที่สอง เส้นแรกเราเย็บแล้ว นี่ค่ะเส้นนี้เราเย็บไปแล้วนะทีนี้เราก็เอาตีนผี วนมาเลย อย่างนี้ค่ะ ข้างล่าง ระวังตรงหัวแขนที่เรารูดหัวแขนเอาไว้ที่เรารูดแขนเวลาเย็บอย่าให้เขาเป็นจีบนะคะต้องพยายามเห็นไหมเนี่ยถ้าเราไม่ดูอะเวลาเราเย็บ เขาจะเป็นจีบเราต้องดูดีๆอย่าให้เขาเป็นจีบนะคะ เป็นจีบเวลาเราหนุนฟองน้ำออกมาเรากลับมาด้านนอกไม่สวยอย่าให้เขาเป็นจีบนะครับต้องพยายาม นี่ค่ะ ฟันจากด้านล่างจะช่วยพยุงได้ดีค่ะจะช่วยได้ดี ฟันจัก เขาจะขยุ่มอ่ะเหมือนความรู้สึก ก็รู้สึกว่าเหมือนเขาช่วยขยุ่มอ่ะขยุ่มผ้าข้างล่างค่ะตรงหัวแขนเนี่ย เสร็จแล้วเราก็เดินผ่านเลยค่ะไม่ต้องไปย้ำมันหรอกเป็นก้อน พอเสร็จแล้ว เราก็จะเดินได้นะดึงด้ายเนาออกไปก่อนนะ เดี๋ยวก็จะบอกเพื่อนๆว่าเราเจียนยังไง อันนี้ก็จะเจียนออกไปเลย เข้าแขนถ้าเราดึงมากแขนก็ไม่สวยนะเราต้องตรงไหนที่ว่าเราผ่อนแขนตรงผ้าเฉลียงอ่ะตกโค้งตรงเฉลียงก็ต้องผ่อนเขา เวลาเย็บเราถึงใช้แขนอยู่ด้านล่าง นี่ค่ะ เห็นเส้นเราเย็บสองเส้นนี่ไหมคะเนี่ยนี่เส้นตัวที่เราเย็บตอนแรกของตัวจริงเนาะอันนี้เส้นที่สอง ที่เราเย็บตีนผีเป็นเกณฑ์ทีนี้การตัดตะเข็บแขนนะคะที่เราก่อนที่เราจะไปโค้งเนี่ยความใหญ่ของตะเข็บจะอยู่ที่1 เซนครึ่งก็จะตัดอยู่ที่1 เซนครึ่งนะแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนพี่เพื่อนท่านอื่นน่ะตัดอยู่เท่าไหร่เนี่ยก็จะตัดอยู่ที่1น่าจะอยู่1 เซนครึ่งแหละเพราะก็ใช้กะ ก็ใช้วิธีกะ วัด1 เซนครึ่งค่ะ ตัดให้ห่างจาก ตีนผีที่เราเย็บเส้นที่สองนี่คือเส้นที่สองนะที่เราเย็บเอาไว้อะ นี่คือเส้นแรกนี่คือเส้นที่สองที่เราเย็บเราก็ตัดห่างออกจากเส้นที่สองนิดนึงรวมเสร็จสับ ตะเข็บของรักแร้วงแขนเนี่ยจะใหญ่อยู่ที่1 เซนครึ่งค่ะ นี่ค่ะ ตัดเอานิ้วรองไว้ข้างล่างนะคะรองผ้า อย่าให้ ไปตัดพลาดโดนตัววงแขนนะคะ ต้องระวังนิดนึง เดี๋ยวไปโค้งนะคะเดี๋ยวก็จะตัดฟองทำฟองน้ำให้เพื่อนๆดูเลย เดี๋ยวไปโค้งพร้อมกับฟองน้ำเดี๋ยวจะติดฟองน้ำให้เพื่อนๆดูด้วยนะ นี่ค่ะ แล้วก็พลิกกลับออกมาตรงแขนตรงนี้ เห็นเส้นที่เราเดินไว้ไหมคะเดิน3เส้นเนี่ย เราก็จะดึงเขาออกไป นะ พอเราเข้าแขนเสร็จดึงออกไปเลย อย่าดึงช่วงยาวนะคะให้ตัดเป็นช่วงเนี่ยอย่าดึงทีเดียวนะเดี๋ยวผ้าขาดตัดเนี่ยเป็นช่วงนะคะ ตัดเป็นช่วงเนี่ยแล้วค่อยดึงอย่าดึงทีเดียวนะ ดึงทีเดียวเดี๋ยวผ้าขาดยุ่งเลย นี่ค่ะตัดเป็นช่วงนี้ค่อยดึงเนี่ย ทำหลายครั้งหน่อยไม่เป็นไรเพื่อความชัวร์ แต่ถ้าเราดึงแบบเส้นเดียวดึงอย่างนี้ดึงปืดอย่างนี้เลยอ่ะผ้าจะเป็นรู เผลอๆขาดได้นะคะอันนี้เรียบร้อยทีนี้จะมาตัดฟองน้ำนะคะวิธีเย็บฟองน้ำคอเสื้อตัวนี้ เป็นคอกลมกว้างนิดนึงกว้างนิดนึง ฟองน้ำมันจะมีแบบหลายแบบนะฟองน้ำจะมีแบบที่เขาเจียนแล้วและที่ยังไม่เจียนก็มีแล้วแต่เราจะเลือกใช้ให้เข้าให้ถูกแบบกับเสื้อลูกค้าที่เราออกแบบอันนี้ก็จะใช้แบบที่เขาเจียนมาแล้วเจียนมาแล้วก็ยังต้องเจียนอีกนะคะทีนี้ก่อนที่เราจะไปตัดผ้าเนี่ยเราจะดูเลยว่านี่แขนเสื้อนี่คอเขาเนี่ยระวางทาบเลยว่ามันเหลือไหม อันนี้เหลือแล้วนะก็จะต้องตัด นี่ค่ะก็จะต้องตัด อันนี้ส่วนที่เขาโค้งมาก็จะตัดส่วนนี้นะคะ ต้องตัดออกไป ลูกค้าชอบหนุนฟองน้ำ นี่ค่ะ ยังไม่ได้ต้องตัดออกอีก นี่ค่ะพอดีแล้วพอเราตัดอันแรกเสร็จปุ๊บพอแขนเสื้อมี2แขนเนาะ เราก็เอาอันที่เราตัดแล้วมาทาบเลยอันนี้คืออันนี้นะคะวางตัดเลย นี่ค่ะ วางอย่างนี้วางทาบ มันจะได้ตัดให้เท่าๆกันวางทาบเลยนะ นี่ค่ะ ตัดออกไป ดูดิตรงไหนมีหักมั่งหักแล้วก็เจียน ทีนี้เราก็จะมาตัดผ้า ทำฟองน้ำ วิธีตัดผ้าทำฟองน้ำเสียงอะไรมันรบกวนนิดนึง ดูสิ ดูดมาหมดเลยเสียง ผ้าที่ห่อฟองน้ำก็จะใช้ผ้าเฉลียงนะคะก็จะใช้ผ้าเฉลียงห่อ นี่ค่ะตรงนี้เป็นผ้าขวางเนาะก็จะวางอย่างนี้เลย นี่ค่ะวาง เนี่ยตรงนี้เป็นเฉลียง นะก็จะหุ้มอย่างนี้เลยนี่ค่ะ วางเลยตัดอย่างนี้เลยนะ เหมือนกัน เฉลียง ใช้เข็มหมุดปักเลยนะคะ ใช้เข็มหมุดปักให้แน่นปักข้างบนนะคะคือฟองน้ำเนี่ยก็จะมี ตรงนี้เขาจะเว้า ให้คว่ำด้านที่เว้าเข้าลงไปนะคะ อย่างนี้ ดึงมาอย่างนี้เราใช้เข็มหมุดปักไว้ก่อน อย่างนี้นะคะ ปักนี้เลย ทำเหมือนกันนะคะ ด้านที่เขาโค้งงออย่างเงี้ย คว่ำลง ค่ะ ใช้เข็มหมุดปัก พอปักเสร็จ เราจะกลับอีกด้านมาเย็บนะคะนี่ค่ะ เย็บเลย ดึงผ้าด้านบนเนี่ยที่เรากลับออกมาดึงให้เขาเข้าไปอย่างเงี้ย ฟองน้ำเขาจะได้โอบสวย เวลาเราไปติดไหล่ฟองน้ำเขาจะได้โอบสวยนี่ค่ะดึงเขาอย่างนี้นะ นี่ค่ะ เขาจะได้โอบสวยหน่อย จะได้ไม่ต้องกลึงฟองน้ำก็ไม่กลึงนะ ก็ใช้วิธีนี้แล้วไม่กลึงค่ะโอบใช้โอบอย่างนี้เลยใช้ผ้าเฉลียงตัดอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เหมือนเดิมนะคะเราจะเย็บ เส้นที่สองเอาตีนผีเป็นเกณฑ์เย็บเข้ามาด้านใน เหมือนเดิม ถอดเข็มหมุดออกแล้วเราก็จะตัดออก เจียนเข้าไปโพ้งนะคะ จะบอกเพื่อนๆว่าเวลาเราไปโพ้งอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟองน้ำหรือว่าแขนเสื้อนะที่เราเข้าไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวก็จะบอกนะคะ ฟองน้ำอ่ะเขาจะงอๆอย่างนี้ถูกไหมโค้งให้เราหันด้านที่โค้งที่เราเย็บหันด้านที่เราเย็บไปโค้งนะคะเวลาเราเย็บหันขึ้นมาข้างที่เขาโค้งอย่างเงี้ย เอาขึ้นมาข้างบนเวลาเราโค้งได้เส้น ได้โค้งเขาจะมีฝั่งที่ขี้เหร่ค่ะฝั่งที่สวยนะฝั่งที่อยู่ด้านล่างอาจจะขี้เหร่ฝั่งที่อยู่ด้านบนจะสวยเวลาเราโค้งนะคะให้แหงนตรงที่งอๆขึ้นมาเหมือนอย่างที่เราเย็บตั้งแต่แรกนะคะโค้งด้านบนเลย ตัวเสื้อ แขนเสื้อเหมือนกันเวลาเราจะโค้งนะคะ ให้เราโค้งเหมือนกับตอนเราเย็บแขนเสื้อเลยนี่ค่ะ เอาลงอย่างนี้แล้วก็ใส่ด้ายโพ้งเลยนะใส่จักรโพ้งไปเลยนี่ค่ะเอาลงไปอย่างนี้ ตัวเสื้อแขนเสื้ออยู่ด้านล่างโอเคค่ะก็จะไปโพ้งก่อนนะคะขออนุญาตไปโพ้ง เสียงดังนิดนึงนะคะ ขออนุญาตโพ้งนิดนึง เดี๋ยวจะติดฟองน้ำให้เพื่อนดูด้วยค่ะ เสียงจักรดังนิดนึงนะคะแป๊บนึงค่ะ ขออนุญาต เรียบร้อยค่ะ พอโพ้งเสร็จนะคะฟองน้ำเราจะเหลือได้โพ้งเอาไว้อย่างนี้ยาวๆค่ะ มาผูกก่อนนะ เราจะผูกก่อน เดี๋ยวก็ติดให้เพื่อนๆดูข้างเดียวนะ เราจะผูก อย่างนี้เลย เราจะไม่ตัด ด้ายโพ้งทีเดียวนะคะเดี๋ยวเขาจะรุ่ยเวลาลูกค้าไปใส่นานเข้าเดี๋ยวจะรุ่ยใช้ผูกนี้เลยผูกก่อน ก็ตัดออกไปเลยผูกเสร็จแล้วก็ตัดนะคะ ทีนี้เราก็จะมาติด พับเข้ามาค่ะจะติดฟองน้ำ กึ่งกลางอยู่ไหนเราขีดไว้เลยติ๊กไว้นะคะกึ่งกลาง เหมือนกัน เหมือนกันค่ะ แขนเสื้อที่เราไปโพ้งมานะคะ นี่ค่ะ ตรงกลาง ไหลตรงนี้ไหลวางเลยค่ะ ให้เข้าพอดีตรงกลางให้เข้าพอดีกับ ตรงแขนนะคะ เส้นกลางให้พอดีกันเลยนี่ค่ะ ที่เราเอาช็อคขีด ด้านนี้เหมือนกันเส้นกลางแขนกลางหัวไหล่นี่ค่ะ เสร็จปุ๊บเราก็จะมาเช็คความเรียบร้อยนะคะ เอาเข็มหมุดปักคร่าวๆไว้ก่อนเราก็จะมาเช็คความเรียบร้อย นี่ค่ะแขนเสื้อ เราก็จะได้แขนน่ารักน่ารัก นี่ค่ะ ก็ทำวิธีนี้นะคะให้ลูกค้า แล้วก็มากึง ใช้ได้คู่นะคะ ใช้ได้คู่เลย กึงสอย ไล่ดีๆนะคะเวลาเราจะติดฟองน้ำอันนี้ก็จะ ติดทางนี้ก่อน เราผูกปมให้แน่นเลยนะทีนี้ตรงฝั่งตรงหัวแขนนะคะ เดี๋ยวเราจะไล่ กึ่ง ตรงนี้ เพื่อนๆมือใหม่อาจจะ ทำแล้วอาจจะรั้งจะตึงนะ แต่ถ้าเราทำดีๆไม่ตึงนะคะคุณพี่ ทำใจเย็นๆกันนะเพื่อนๆมือใหม่ ต้องทำได้กันสิ บางคนติดน้ำแล้วมันรั้งมันตึง นี่ค่ะเพราะเรากึ่งไว้แล้ว ตรงกึ่งกลางเราก็กึ่งไว้ให้ทำวิธีนี้นะคะฟองน้ำอยู่นี่ นี่ค่ะปลิ้นเขาออกมาอันนี้แขน นี่ค่ะปักให้ เป็นช่วงเนี่ยใช้เคมือปักนะ นี่ค่ะ ข้างนี้ด้วย ไล่มาตั้งแต่กลาง หาข้าง อย่างนี้เลย นี่ค่ะ เราก็จะ กึ่งติดนะคะกึ่งไม่ต้องแน่นหรอก ใช้ได้คู่นะคะใช้ได้คู่ นี่ค่ะตักขึ้นไปอย่างนี้เลย ตักให้โดนฟองน้ำนะคะ คล้ายๆกับเย็บด้นนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะอย่างนี้เลยคล้ายๆกับเย็บด้นนะคะ ให้โดนฟองน้ำนะแต่อย่าดึงให้แน่นเกินนะคะเดี๋ยวหัวแขนจะบุ๋ม เวลาเราออกไปโชว์ข้างนอกแขนจะบุ๋มตรงโค้งแขนน่ะ แล้วก็จะบุ๋ม เหมือนเย็บด้น นี่ค่ะ ห่างสักครึ่งนิ้วนะ พอถึงแล้วก็ผูกปมให้แน่นเลยค่ะพอถึงสุดนะพอสุดแขนเดี๋ยวจะพลิกกลับมาดูว่าเขาเป็นลักษณะไหน ผูกให้แน่นเลย เราก็พลิกกลับมาดูนะคะ เราก็จะได้เนี่ย นี่ค่ะแขนตรงนี้ไม่ได้เป็นจีบนะคะเดี๋ยวเวลาเราไปรีดนะเห็นไหมไม่ได้เป็นจีบนะตรงที่เรารูดอีทหัวแขนนะแขนเขาก็จะกลม กลมสวยนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะติดฟองน้ำ เข้าแขนแล้วก็ติดฟองน้ำ ลองทำดูกันนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะสวัสดีค่ะ